เล่นอยู่บทเดียวถึง 15 ภาค ชีวิตนอกจอหน่อย ณัฐนี ไม่เคยอวดที่แท้เป็นคุณนายไฮโซ พอเห็นป้าหน่อยนึกถึงท่าเอกลักษณ์เหมือนกันนะ ทั้งชีวิตคนจะจดจำป้าหน่อยในท่าปอบหยิบตลอดเวลา หน่อย ณัฐนีได้ตอบว่า ก็น่าจะใช่นะคะ แบบมีคนที่เขาเห็นหน้าเราแล้วสะดุ้งก็มี ไม่สะดุ้งบ้างก็มี เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้กลัวนะ คือในความเป็นจริงแล้วต้องบอกว่าป้าหน่อยเป็นคนที่อยู่ในวงการมายาวนาน เป็นนักแสดงมืออาชีพหลากหลายเลย แต่หนึ่งในผลงานเป็นที่พูดถึงจดจำเป็นโลโก้ที่สุดเลย คือจากหนังเรื่องบ้านผีปอบ ถามว่าเล่นมากี่ภาค หน่อย ณัฐนีได้ตอบว่า ใช่ค่ะ เล่นมา 14-15 ประมาณนี้ค่ะ ค่อนข้างเยอะค่ะ พอเวลาที่จะไปฉายที่ต่างจังหวัดทุกคนกลัวนะ แต่มาดูเพราะว่าเป็นหนังที่โด่งดังมากในต่างจังหวัด ไม่เคยมีหนังไทยที่ทำให้หลายภาคขนาดนี้มาก่อน ป้าหน่อยภูมิใจไหม หน่อย ณัฐนีได้ตอบว่า ภูมิใจมากเลย แต่เสียใจอย่างเดียวสวยขนาดนี้ให้เล่นเป็นผี อีกอย่างคือ character จำด้วยเพราะว่าโผล่ไปที่ไหน ป้าหน่อยก็โผล่ไปกับเขาด้วยทุกที่ แล้วทางทีมงานบอกป้าหน่อยไหมว่ามันจะยาวไปถึง 14-15 ภาค หน่อย ณัฐนีบอกว่าน่าจะไม่มีใครคิดหรอกค่ะ ว่าจะยาวมาก อย่างภาคหนึ่งเราไม่ได้เล่นนะคะ เพราะว่าคิวละครไม่ได้ แต่เรามาเล่นตั้งแต่ภาคที่2 โอกาสหรือว่าจังหวะอะไรมันคงดี หนังก็เลยทำต่อมาได้เรื่อยๆ เขามีการประชุมสร้าง character ไหมว่าเราจะต้องทำหน้าแบบไหนหรือท่าทางในการแสดงของเราไหม หน่อย ณัฐนีได้ตอบว่า คือจริงๆแล้วผีปอบก็เป็นคนแหละค่ะ แต่แค่มีพฤติกรรมไม่เหมือนกัน อย่างถ้าผีปอบ คือตัวแสดงตัวนี้เขาชื่อทองหยิบ ทีนี้คุณสายยนต์ผู้กำกับ ถ้าจะกินไส้ใครจะทำยังไงให้คนดูรู้ ตัวที่เราเล่นเขาชื่อทองหยิบ เราก็ลองทำท่าหยิบให้เขาดูทางผู้กำกับเขาก็โอเคกับท่านี้ ก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มีคนนับถือมากอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิง ใครๆก็รัก และในปัจจุบันก็ยังดูแลตัวเองดีมาก แน่นอนว่าต้องมีเงินเยอะมากแน่ๆ แต่รู้ไหมว่าแม่หน่อยยังเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายและธรรมดาอยู่เหมือนเดิม ไม่เหมือนนักแสดงดังเลย ต้องบอกเลยว่าไม่เคยใช้ของแบรนด์เนมเลย ในทุกวันนี้ใช้ถุงผ้าแทนกระเป๋าแบรนด์เนม ใช้เงินอย่างรู้คุณค่า แต่ก็อยากใช้บ้างนะ ด้วยความที่ตัวเองนั้นเป็นคนที่ของเยอะ เลยคิดว่ากระเป๋าหนังคงเก็บไม่พอ แถมยังมีแนวคิดที่ดีกับการใช้ชีวิตอีกด้วย แม่หน่อยกล่าวว่า ไม่ว่าจะอาชีพไหน ก็ต้องวางแผนการใช้เงิน ถ้ามีแต่จะใช้เงินจะไม่มีเก็บ เราประหยัดอย่างพอดี